สุริยะ สั่งเยียวยาผู้เสียชีวิตรายละ 1 ล้านบาท หยุดงานก่อสร้าง 14 วัน อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel47 นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 จะนำข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างทางด่วนนะครับ ที่พระราม2นะครับท่านผู้ชม ที่มีการถล่มของโครงเหล็กนะครับรมว.คมนาคม สั่งเยียวยาผู้เสียชีวิตรายละ 1 ล้านบาท หยุดงานก่อสร้าง 14 วัน พร้อมเร่งหาสาเหตุคานถล่ม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังข่าวสารกันเลยครับผม ไปกันครับ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย จากเหตุคานสะพานก่อสร้างบนถนนพระราม2ทรุดตัว เป็นเหตุให้ผู้เสียชีวิตจำนวน 6 ราย และบาดเจ็บอีก 9 รายนะครับ นายสุริยะกล่าวว่า เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทบถึงความรู้สึกและความมั่นใจของประชาชนเป็นอย่างมาก ตนในนามกระทรวงคมนาคมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับการเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้ได้รับบาดเจ็บนั้น กระทรวงคมนาคมสั่งการให้ดูแลเยียวยาอย่างเต็มที่ โดยสั่งการให้ผู้รับจ้างเยียวยารายละ 1 ล้านบาท พร้อมทั้งสั่งการให้บริษัทรับผิดชอบโครงการหยุดงานก่อสร้างทันที 2 สัปดาห์ หรือ 14 วัน พร้อมทั้งให้กรมทางหลวงแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน สาเหตุข้อเท็จจริง และประเมินความปลอดภัยของโครงสร้าง ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมกรมทางหลวง สภาวิศวกร และวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชาชูปถัมภ์หรือวสท.ดำเนินการและสรุปรายงาน ผลต่อกระทรวงคมนาคมภายใน 15 วันนะครับท่านผู้ชม สำหรับมาตรการลงโทษผู้ประกอบการที่ปฏิบัติงานก่อสร้างไม่เป็นไปตามมาตรฐานของหลักวิชาช่าง หรือประมาทเลิศเลอร้ายแรง ปัจจุบันกระทรวงการคลัง โดยกรมบัญชีกลางได้จัดทำร่างระเบียบเพื่อเป็นหลักเกณฑ์ใช้ประเมินผลปฏิบัติงานของผู้รับเหมา รวมถึงมาตรการลงโทษนะครับท่านผู้ชม โดยหากเกิดเหตุที่มีบุคคลถึงแก่ความตาย จะถูกตัดสิทธิ์ในการประมูลงาน 1 ปี และหากเข้าเกณฑ์ถูกตัดสิทธิ์จำนวน 3 สัญญาขึ้นไป จะถูกตัดสิทธิ์ในการประมูลโครงการถัดไปของหน่วยงานรัฐทั่วประเทศ รวมถึงจะมีมาตรการในการลดชั้น และถอดจากทะเบียนรายชื่อผู้รับเหมาที่มีสิทธิ์ประมูลงานของภาครัฐด้วยนะครับ โดยกระทรวงคมนาคมได้มอบหมายให้กรมทางหลวง เป็นหลักในการพิจารณาร่างหลักเกณฑ์ดังกล่าว ร่วมกับหน่วยงานอื่นในสังกัดกระทรวงคมนาคมที่มีงานก่อสร้าง เพื่อเร่งหารือกับกรมบัญชีกลางในการพิจารณานำหลักเกณฑ์ดังกล่าว มาบังคับใช้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปนะครับท่านผู้ชม ผมขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมกันช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในทุกมิติทั้งนี้ ขณะนี้กรมทางหลวงและผู้รับจ้างได้เตรียมความพร้อมทั้งวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ เครื่องจักรและเจ้าหน้าที่ รวมทั้งการวางแผนการเคลื่อนย้ายชิ้นส่วน โครงสร้างเหล็กและคอนกรีตออกจากพื้นที่ และเน้นย้ำการประเมินความปลอดภัย ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซ้อน พร้อมทั้งประเมินความแข็งแรงของโครงสร้างให้เป็นไปตามมาตรฐานด้านวิศวกรรม ก่อนคืนพื้นที่ผิวจราจร เพื่อสร้างความรู้สึกและความมั่นใจในการเดินทางให้แก่ประชาชน นายสุริยะกล่าวนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับการถล่มของคานเหล็กนะครับท่านผู้ชมที่ถนนพระราม2นะครับ ให้บริษัทผู้รับจ้างหยุดงาน 14 วันนะครับ พร้อมเร่งหาสาเหตุคานถล่มนะครับ แล้วก็รายงานไปยังกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ